คลิปนี้ติวเตอร์จะมาพูดถึงคนที่จะช่วยเรื่องเงินกับคุณได้ดีที่สุดคือใคร อ่ะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้าก็คนที่จะให้เรายืมเงินไงหรือคนที่จะเอาเงินมาให้เราไงใช่ไหมคะไม่ใช่อันนั้นนะคุณกำลังแก้ปัญหาที่ปลายเหตุและเหมือนคุณป่วยอ่ะคุณกำลังไปเอายาแก้ปวดนะคะเอายาแก้ปวดมากดไว้แต่คลิปนี้ที่ติวเตอร์จะมาบอกก็คือว่าเราจะแก้กันที่ต้นเหตุเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องเงินมันเกิดจากการอะไรรู้ไหมคะ มันเกิดจากการที่เราอะบริหารเงินไม่เป็นนั่นเองแล้วติวเตอร์นะคะเรื่องเนี้ยติวเตอร์เคยไปอ่านจาก Rich Dad Poor Dad ของโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าเอ้ยเราจะต้องมีนักวางแผนการเงินมาช่วยเราเป็นไงคะพอติวเตอร์ได้ยินอย่างนั้นปั๊บติวเตอร์รีบกระโจนเลยค่ะรีบทำไมคะรีบ search ดูใน Google เลยค่ะว่ามีใครที่ทำอาชีพเป็นการวางแผนการเงินบ้างไปที่ธนาคารก็ไปไปที่โบรกเกอร์ก็ไปนะคะหรือว่าในเรื่องของอสังหาคือติวเตอร์ดูแบบหลายอย่างมากผลสรุปแล้วเป็นไงคะ ก็เสียเวลาอยู่พักหนึ่งเสียเงินอยู่พักหนึ่งด้วยนะคะแล้วติวเตอร์ก็เลยมาเจอผลสรุปที่มันโอ้โหดีมากเลยก็เลยจะเอามาส่งต่อให้พวกเราถ้าพวกเรารู้อันนี้ปุ๊บพวกเราไม่ต้องไปเสียเวลาและพวกเราก็ไม่ต้องเสียเงินเหมือนที่ติวเตอร์ต้องเสียไปแล้ว <laughs> นะคะอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมคะนักวางแผนการเงินที่ดีที่สุดคนแรกเลยที่คุณจะต้องปรึกษาและคุณจะต้องจ้างเอาไว้ในชีวิตคุณก็คือตัวคุณเองค่ะอ่ะเพราะอะไรก่อนที่คุณจะไปจ้างคนอื่นนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องพวกนี้เลยนะคุณเสี่ยงมากเพราะว่าเงินนะไม่ใช่เงินเขาเงินเราถูกไหมคะแล้วเขาก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงทุกอย่างตื้นลึกหนาบางในชีวิตของเราเท่ากับตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยติวเตอร์แนะนำให้เราหาความรู้เรื่องเงินเป็นอันดับแรกเลยนะคะจะหาทาง YouTube ทางหนังสือจะลงคอร์สเรียนยังไงก็ได้แต่อย่างน้อยเลยเนี่ยคุณต้องมีความรู้ก่อนอย่าเพิ่งเอาเงินคุณไปกองให้คนอื่นเขาไปทำเป็นเล่นอย่างนั้นไม่ได้ถูกไหมคะอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังแบบละเอียดเข้าไปในเพจติวเตอร์ได้นะคะชื่อเพจชื่อติวเตอร์ทรายค่ะ